สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในไลน์เกมเศรษฐีนะครับ มีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับจี้เครื่องรางนะครับ วันนี้นะครับไม่มีจี้เครื่องรางใหม่นะครับ เหมือนกับว่า GM เอา ของเก่ามาหากินนะครับ ก็คือเอาของเก่ามาหากินก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามีบางคนเนี่ยยังไม่มีจี้ไหนก็สามารถมาหาได้ในอีเวนต์นี้ได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะมีจี้สนับสนุนของ ตัวนี้ครับ มันชื่อตัวอะไรนะ ตัวแอสตราป่ะ น่าจะใช่นะครับ ก็จะมีรูปจี้ A นะครับ ไปรวมกับ A อะไรก็ได้ ก็จะ fix นะครับ สุ่ม 1 2 3 4 5 6 สุ่ม 1 ใน 6 นะครับ ก็จะมีหมวก speed กล่องบินคริสตัล จี้ป้ายแดง หลุมดำ S บินด่วน S แล้วก็ จี้อะไรนะที่แบบเวลาวิ่งผ่านมีโอกาสแบบ เพิ่มสิ่งก่อสร้างอะนะครับส่วนจี้สนับสนุนที่เป็นรูปของแอสตราเลยเนี่ย เราไปรวมกับ A อะไรก็ได้นะครับ ก็จะสุ่ม 1 ใน 6 เหมือนกันนะครับ ก็จะมีหมวก นักแข่งไล่ล่านะครับ แปนคริสตัล จี้ปืนฟองสบู่นะครับหมีโหด ขอเรียกว่าหมีโหดแล้วกันนะครับ แล้วก็ โคง S แล้วก็อะไรนะ จี้ไอเนี่ย เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า มันชื่อจี้ตำราเงาล่องหนคริสตัลนะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีจี้ไหนเนี่ยก็ลองมา fix รวมหาได้ในอีเวนต์นี้นะครับ วันนี้ไม่มีจี้ใหม่นะครับ วิธีหาก็คงต้องเปิดสุ่มเอาอะครับ ตามนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกิจกรรม item ก่อน เนี่ยครับ ต้องหาจี้เครื่องรางสนับสนุนแอสตราเนี่ย แล้วก็นำไปรวมกับ A อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นจี้เครื่องรางสนับสนุนแอสตรา2แล้วก็มีจี้เครื่องรางอ๋อมันจะมีหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับ อันนี้เป็นแสงเกียรติยศนะครับลุ้นรับ1 ใน 4ความสามารถเสริมสุดฮิต อันนี้ก็ต้องไป อ่านประกาศนะครับ ประกาศมายัง วันนี้วันที่ 28 เนาะประกาศมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน เนี่ยครับก็สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับนี่ครับแสงเกียรติยศนะครับก็จะมีโอกาสได้ตามนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ เมื่อสร้างแลนด์มาร์คโอกาส 70% สุ่มค่าผ่านทางนะครับเมื่อชนะเกมโบนัสโอกาส3ครั้ง เมื่อชนะเกมโบนัส3ครั้งโอกาสไปที่ที่ต้องการได้ทันทีโหอันนี้ก็โหดอยู่นะแต่ผมว่าโอกาสที่จะ ชนะโบเกมโบนัส3ครั้งเนี่ยผมว่าน่าจะยากอะนะครับถ้าคนดวงดีจริงๆนะครับ ทุกครั้งที่ผ่านจุดสตาร์ทจะได้รับเงินเดือนเพิ่ม 90% ครั้งแรก ที่แรงถึง 90 คืออะไรวะงง GM เขียนอะไรเนี่ยโอกาส 50% ป้องกันการโจมตีของศัตรูและสลายป้องกันการซื้อต่ออันนี้โอ้โหอันนี้ออปเดตนะอันนี้จะเป็นแสงกิตติยศหมายเลข1นะครับ ก็คือมันสุ่ม1ใน4ไง ส่วนหมายเลข2ก็จะมีเมื่อหลุมดำกำเนิดก็ 70% สุ่มค่าผ่านทางไอ้สุ่มเพิ่มค่าผ่านทางนะครับเมื่อตกไปยังเมืองฝ่ายตรงข้ามจะมีโอกาส 20% ก็คือขโมยบาร์เบิลแล้วก็โจมตีขายแลกเปลี่ยนดับไฟนะครับ มีโอกาส 80% ที่จะหลบก็คือเวลาตกเกาะร้างอ่ะสามารถทอยลูกเต๋าได้ทันทีนะครับ แล้วก็ skill ใหม่นะไอออฟเสริมใหม่นะครับเมื่อตกจานแลนด์มาร์คของตัวเองโอกาส 50% ดูดฝ่ายตรงข้ามที่ยืนอยู่เที่ยวรอบโลกมายังแลนด์มาร์คก็คือความสามารถเหมือนจี้ไอ้นั่นเลยอ่ะเขาเรียกจี้อะไรนะผมก็ลืมไปแล้วที่แบบเวลาไปตกแลนด์มาร์กอะสามารถดึงฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ตรงเที่ยวรอบโลกมาที่แลนด์มาร์คเรานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันสักหน่อยแล้วกันเนาะนะครับ ผมมีตั๋วดองอยู่นิดนึงเดี๋ยวลองเปิดแล้วกัน อ้าวจีเต็ม เดี๋ยวต้องไปขายก่อน ขาย อ่ะประมาณนี้แล้วครับ ผมตั้งใจว่าผมจะลองรวมให้เพื่อนๆดูสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับว่ามันรวมแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเราไปเปิดนะครับผมมีตั๋วดองอยู่นิดนึง ชื่อไม่ขึ้นนะครับคือถ้าได้จี้สนับสนุนน่ะชื่อมันจะขึ้นครับ ไม่ขึ้นครับ โหได้ A นะแต่ไม่ได้จี้ใหม่อ่ะอันนี้เปิดไปเลยแล้วนะครับอันนี้มันไม่ใช่ A อ่ะ โหได้ธนู มีอีกหรือเปล่า น่าจะอยู่ล่างสุดเลยอะเพราะว่าตั๋วดองผมมีไม่ค่อยเยอะนะครับนี่เจอละ ชื่อไม่ขึ้นนะครับโหได้ยากนะ สงสัยต้องเสียเพชรเปิดละ อ่ะ ต่อไปผมมีอยู่ประมาณ108เพชรก็สุ่มได้2ทีนะครับก็ค่าสุ่ม50เพชร ไม่ได้ก็คือไม่ได้อะเพราะว่าหมดเพชรไปกับอีเวนต์ตัวละครแอสตราที่แล้วอะแม่งไม่ได้เลยครับ ตามนี้เนาะ ไม่ขึ้นครับเงียบกริบ โอ้โหได้ A ตั้งเยอะแต่ไม่ได้จี้สนับสนุนอะไรสักชิ้นเลย ชื่อคือแล้วครับ โอ้โห แม่งได้มา3ชิ้นรวดเลยอะ เพื่อนๆดูดิ อ่ะโอ้แต่ไม่ได้ตัว ที่เป็นรูปไอแอสตรา เดี๋ยวขายก่อน เดี๋ยวรวมให้เพื่อนๆดูสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองอัพสักอันดีไหมเดี๋ยวมันมีโอกาสได้จี้อะไรมั่งเนี่ย จี้ที่ผมยังไม่มีนะรู้สึกหลุมดำ S ผมจะมีแล้วนะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่ง หลุมดำ S นี่ครับหลุมดำ S ผมมีแล้วแต่ผมยังไม่ได้อัพเป็น S บวกไอ้ที่ผมยังไม่มีนะครับก็คือจี้เนี้ยครับมันชื่อจี้อะไรนะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะ อ๋อสุดยอดตำราลับแห่งการสร้างนะครับผมยังไม่มีตำราลับถึงผมได้มาผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอ่ะจี้เนี้ยแต่ก็ลองรวมดูแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราอัปเกรดรวมให้เพื่อนๆดูสักครู่หนึ่งนะครับ อยู่ไหน อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมต้องอ่ะสุ่มรวมอัปเกรดไปเลย ที่จริงผมจะไปหา GB GC มาอัพนะแต่ผมเสียดาย GA วะ ผมไม่เสียดายแล้วกันอัพไปเลย อ่ะตอนนี้ว่างอยู่10ไปสุ่ม GC แล้วกันเพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองไอ้นี่ไง มันจะได้ไม่เปลือง GA ไปแบบรวดเร็วเลยครับ อ่ะเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเราอัพกันต่อเลยเนาะอันนี้อัพตันแล้วต่อไปก็อัพ A อะไรก็ได้นะครับ ก็เอา A นี้ไปเลยแล้วกันเพราะว่ามันบอก A อะไรก็ได้อะ บวก5แล้วครับ มาเรามาลองรวมกันนะครับว่าผมจะได้จี้อะไรนะครับ นี่ก็จะขึ้นว่ารวมแบบนะครับ1 2 3 โอ้โหได้เป็นหลุมดำ S เป็น S บวกเลยนะก็ดีเหมือนกันผมจะได้ไม่ต้องรวมให้เสียผมจะได้ไม่ต้องเอาไปรวมกับจี้แสงสว่างเหนือธรรมชาติให้เสียเวลาไง ผมยังไม่ได้ไอตำราลับ S เลยอะนะครับเนี่ยครับก็การรวมประมาณนี้เนี่ยแหละนะครับ ถือว่าผมยังดวงดีนะมัน fix เป็น S บวกเพราะว่าการรวมเนี่ยมันจะสุ่มครับว่าเราจะได้ S หรือ S บวกถ้าเพื่อนๆดวงดีเนี่ยมันได้ S บวกเลยนะเราจะได้ไม่ต้องไปอัพรวมกับจี้แสงสว่างเหนือธรรมชาติให้เสียเวลาไงนะครับ อ่ะแล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวไปดูในนี้ก่อน ดูก่อนว่ารวม1ครั้งมันจะได้อะไรหรือเปล่านะครับรวมจี้เอาจี้สุดฮิตเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ น่าจะไม่มีอะไรละมั้ง อันนี้เวลาอัพจี้ A ตันเนี่ยอันนี้มันจะให้มาทุกครั้งอยู่แล้วครับ ให้วัตถุแห่งแสงสว่างมา อ่ะไม่น่าให้อะไรมาละมั้ง แล้วก็มีอะไรอีก หมุนลูกบาศก์ก่อน แล้วก็โหมดเที่ยวรอบโลกนะครับมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับหลังจากที่แพนด้านานะเมื่ออีเวนท์ที่แล้วจบไปแล้วเนาะ คราวนี้มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ มันชื่อว่า นี่ครับชื่อว่า อะไรนะ ชื่อว่าลีโอนาร์โดนะครับอันนี้ใครที่เคยเล่นเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเพื่อนๆต้องรู้จักตัวนี้แน่นอนนะครับ สำหรับตัวลีโอนาร์โดนี่ status คุ้มเต่าอยู่ที่86ก็ถือว่ากลางๆนะครับโหน่าจะให้สัก90เนาะนะครับมาดูความสามารถครับจี้ติดตัวนะครับก็คือโอกาส 100% เมื่อตกยังพื้นที่ศัตรูยกเว้นค่าผ่านทางสูงสุด3ครั้งก็คือการ์ดดำ3รอบนั่นแหละนะครับส่วน skill มีโอกาส 50% ที่จะขโมย 25% ของ ทองฝ่ายตรงข้ามเมื่อ ผ่านอะไรยังไงนะเมื่อไอมีโอกาส 50% ที่จะขโมย 25% ของทอง ฝ่ายตรงข้ามเมื่อฝ่ายตรงข้ามเดินผ่านนะครับอาจจะประมาณว่า ถ้า skill ออก คือเราต้องเดินผ่านฝ่ายตรงข้ามหรือว่าฝ่ายตรงข้ามต้องเดินผ่านเราอันนี้ผมยังงงอยู่เลยนะ แต่น่าจะประมาณว่า มีโอกาส 50% ที่จะขโมย 25% ก็คือน่าจะขโมย marble นี่แหละแต่ GM มันเขียนว่าของทองแสดงว่าน่าจะเป็นการขโมย marble เหมือนคล้ายๆคัมภีร์ป่ะน่าจะเหมือนคัมภีร์นั่นแหละนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็ต้องหาให้ได้ครับในหมวดเที่ยวรอบโลกแต่โอกาสได้ยากคือเวลามีตัวละครอะไรมาอยู่ในโหมดเที่ยวรอบโลกเนี่ยมันจะยากทุกอีเวนต์อยู่แล้ว ผมจะเริ่มที่ทวีปนี้ก่อนเลยครับเพราะว่ามันได้เพชรไง นะครับ เพราะว่าทวีปเนี้ยมันได้เพชรไง อ่ะ คงไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับอีเวนต์นี้อีเวนต์นี้ก็ไม่มีจี้ใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ของเก่าหากินนะครับก็คือใครที่ยังไม่มีจี้ไหนเนี่ยเพื่อนๆก็ลองมาหากันได้เนาะนะครับแต่ผมยังไม่มีไอ้จี้นี้เลยอะตำราอะไรวะ ผมลืมชื่อตลอดเลย เนี่ยครับยังไม่มีสุดยอดตำราลับแห่งการสร้างเลยแบบ S นะครับอ่ะเพื่อนๆรวมได้จี้อะไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้านล่างได้นะครับอ่ะวันนี้ผมคงรีวิวอีเวนต์ใหม่ไว้เท่านี้กันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ